สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ N X Channel นะครับผมวันนี้ทุกคนพร้อมยังครับ กับการอัปเดต ที ซี จี Product ใหม่นะครับผมเป็น Accessory ที่น่าสนใจมากที่สุดในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอะไรนั้นตามมาดูกันครับ มาถึงตัวแรกของเราก่อนนะครับผมเน้นที่ตัวหลักกันเลยนะครับผมตัวนี้นี่มาถึงประเทศไทยกันแล้วนะครับผมกับ Ultimate Guard TreasureHive นั่นเองนะครับผมเป็น High End Product เลยนะครับผมที่บอกว่าเป็น High End เนี่ยเพราะว่าเขามีไว้เก็บ Magnetic Card Case โดยเฉพาะเลย ชื่อของเขาคือ TreasureHive เก้าสิบ plus หมายความว่าคุณสามารถเก็บ Magnetic Card Case ได้เนี่ยสามสิบห้า พี นะครับถึง เก้าสิบ ชิ้นกันเลยทีเดียว เต็มๆกันเลยนะครับผมตัวนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Product Line ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่เก็บ Magnetic โดยเฉพาะนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลย มาดูกันนะครับว่าด้านในจะเป็นไงกันบ้าง มาแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้าใหม่นะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Xenoskin สีน้ำเงินเขาเนี่ยเขาจะเป็น dark blue กันเลยทีเดียว ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยที่เขาอัปเกรดมาก็คือมี snap claw แล้วนะครับ snap claw คือตัวนี้เขาก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมสามารถ shake test ได้นะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ด้านนอกเป็น Xenoskin นะครับผม ด้านในก็บุไมโครไฟเบอร์มาอย่างดีนะครับผม เป็นกำมะหยี่ด้วยนะ ก็จะเป็นซ็อกเก็ตสามชั้นนะครับผม เป็นล็อกที่ หนึ่ง ล็อกที่ สอง ล็อกที่ สาม ตามลำดับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยสามารถจุ magnetic ได้เนี่ยสามสิบ สามสิบ สามสิบ ก็เป็น เก้าสิบ กันเลยทีเดียว นอกจากเก็บ magnetic แล้วเนี่ยก็เช่นเคยครับ สามารถใส่ได้แทบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น top loader นะครับผม top loader ก็ใส่ได้นะครับ นี่ หรือว่า mini snap ใส่ได้แน่นอนนะครับผม และสุดท้ายครับ magnetic ตัวนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะครับของ Ultimate Guard เอง Ultra Pro หรือว่าแบรนด์อื่นๆของ N X ก็ใส่ได้นะครับผม ใช้ได้กับทุกแบรนด์ตัวนี้ดีมากๆ นอกจากเก็บการ์ดพวกนี้แล้วเนี่ยก็สามารถเก็บ boulder ของเขาเองได้เช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งสามารถจุได้มากที่สุดถึงเก้า boulder พอดีเป๊ะๆสวยงามนะครับผม แล้วก็เก็บ single card ได้เนี่ยหลายพันใบกันเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็สไตล์มินิมอลแบบนี้ด้วย ผมชอบมาก ๆ เลยโอเคครับ มาถึงสรุปคะแนนกันกับ TreasureHive ตัวแรกนะครับผม ข้อดีของเขานะครับผม ข้อแรกก็คือเป็นแบรนด์ Ultimate Guard นะครับผม ทุกๆ อย่างเนี่ยคุณเชื่อมั่นได้ในแบรนด์นี้นะครับผม ด้านนอกเนี่ยเป็นผิวสัมผัสที่ดีที่สุด ด้านในบุได้อย่างดีเช่นเดียวกันนะครับผม อย่างที่สองก็คือมีการอัปเดตเป็น Snap Claw เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่ สาม ก็คือ แทบจะเป็น Product เดียวเลยที่มีไว้เก็บ Magnetic Card Case ได้แบบเต็มที่ เก้าสิบ ชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปมาถึงข้อสังเกตกันบ้างนะครับผม ข้อสังเกตข้อที่ หนึ่ง ก็คือเขาอาจจะตรงเนี้ยไม่สามารถเป็น convertible ไม่สามารถดึงมาได้ อาจจะใช้พื้นที่เยอะนิดนึงเวลาคุณเปิดนะครับผม แต่ก็เหมาะตามชื่อของเขาว่าเป็น TreasureHive มีไว้เก็บทรัพย์สมบัติของคุณนั่นเองนะครับผม ข้อสังเกตข้อที่สองนะครับผมเป็น Product ที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ ถึงแม้ว่าเขาดีไซน์มาให้ใส่พวก Boulder หรืออย่างอื่นได้เนี่ย แต่มี Product อื่นที่สามารถทำได้ค่อนข้างดีกว่านะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยพื้นที่ด้านบนเนี่ยเขาสูงมาก ถ้าไม่เก็บ magnetic ก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนึงเลยนะครับผม และนี่ก็เป็นข้อสังเกตเพียง สอง ข้อนะครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับ TreasureHive เนี่ยเราสรุปคะแนนกันไปเลยที่ สี่ ดาวครับผม มาถึงตัวที่ สอง กันนะครับผม ในที่สุดก็มาถึงไทยกันแล้วนะครับ กับ Boulder Flip and Tray นั่นเองนะครับผม เป็น Product line ใหม่นะครับผมที่อัปเกรดจากตัว Boulder ธรรมดา มีซ็อกเก็ตด้านล่างกันแล้ว มาดูกันครับ โอเค และนี่ก็คือ Boulder'n'Tray นะครับผมจะยาวกว่า Boulder เพราะว่ามีด้านล่างตรงนี้เพิ่มมานะครับผม ด้านบนยังเปิดเหมือนเดิมนะครับ เปิดแบบนี้ง่ายๆเลย สามารถแยก deck ใส่ได้นะครับผม ส่วนด้านล่างทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราก็จะได้เป็นซ็อกเก็ตสำหรับใส่ accessory นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทุกอย่างเลย ดี ยี่สิบ ก็ใส่ได้นะครับผม Damage Counter ตรา V Star ตรา จี เอ็กซ์ ทุกอย่างใส่ในนี้ได้เพียงพอแน่นอนนะครับ ค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถแยกเป็นสามซ็อกเก็ตนะครับผมจะแบ่งเป็นสอง deck ยังไงก็ได้นะครับผมที่สำคัญครับคือเขามี dimension เหมือนกับ Boulder หนึ่งร้อย ปกตินะครับ เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าตัวนี้ถอดออกมาเนี่ยเขาจะยาวกว่า Boulder ปกตินะครับผมตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถเข้าไปใส่ใน Archive อันเดิมได้นะครับผมเนื่องจากว่ามีความสูงที่มากกว่าเดิมนั่นเอง อันนี้เป็น Boulder ธรรมดาเทียบกันให้ดู จะเห็นว่าเขาสูงกว่านะครับผมแต่สามารถใส่ใน TreasureHive ได้นะครับผมแยกล่างนิดนึงครับก็สามารถใส่เข้าไปได้ แต่หัวเกินอย่างนี้ก็จะปิดไม่ได้นะครับผมอย่าลืมตรงนี้กันนะครับผมส่วน Dimension ด้านในนะครับผมจะเหมือนกับ Boulder ร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่า Double Sleeve เป็น Inner นะครับผม Inner ก็ใส่ได้นี่จะเห็นว่าเหมือนกันเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น Single Sleeve แบบ หกสิบ หกสิบ เป็น deck โปเกมอนอย่างเงี้ยก็สามารถใส่ได้สอง deck แน่นอนนะครับที่สำคัญครับตัวนี้เนี่ยไม่สามารถ Double Sleeve เป็น Outer ได้อย่าลืมตรงนี้กันนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์คนเล่นหลายๆคนมากๆ เพราะว่าสไตล์เขาทำมาค่อนข้างดีสวยงามมินิมอลแล้วก็ practical มากๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเนื่องจาก Product เพิ่งออกนะครับเรามี Product พิเศษนะครับเป็น First Wave ก็จะเป็น Two Tone แบบนี้นะครับ Two Tone นะครับก็เป็นม่วงดำแบบนี้นะ ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็น สอง สีแบบนี้นะครับผมส่วนสีอื่นๆเนี่ยมีให้เลือกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแดงฟ้าน้ำเงินดำขาวอะไรทุกอย่างมีครบแน่นอนนะครับผมแล้วก็มาถึงช่วงสรุปคะแนนกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Boulder'n'Tray นะครับผมข้อดีนะครับผมก็คือ สไตล์มินิมอลที่มีการอัปเดตมาแล้วนะครับผมน่าสนใจมากๆนะครับผมข้อดีที่สองคือสามารถ mix and match ได้นะครับผมอย่างเช่น คุณซื้อสีดำกับแดงมาคุณก็จะเป็นดำแดงดำอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแดงดำแดงอะไรเงี้ยครับได้ สอง ชิ้นนะครับผมและข้อดีที่สามนะครับผมจุการ์ดได้อย่างเต็มที่นะครับผม ร้อย ใบ Double Sleeve ก็ใส่ได้นะครับผมมาถึงข้อสังเกตกันบ้างครับเช่นเคยครับตัวผิว Boulder เนี่ยมีการเคลือบมานะครับผมใช้งานไปประมาณนึงเนี่ยอาจจะมีการลอกได้นะครับผมและข้อสังเกตข้อที่ สอง ก็คือเขาไม่สามารถใส่ outer sleeve ได้นะครับผมเพราะนั้นก็อย่าลืมเช็คตรงนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับ Boulder'n'Tray นะครับผมสรุปคะแนนกันไปที่ สี่ ดาวครับผม ต่อที่ตัวที่ สาม ของเรานะครับผมกับ Slider Stand นะครับผมเป็น stand เทคโนโลยีแบบใหม่ เป็นแบบไหนเรามาแกะดูกัน ด้านใน หนึ่ง แพ็คนะครับผมจะประกอบไปด้วย stand ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับผมแต่ละชิ้นก็จะเป็น two piece นะครับหมายถึงว่ามีส่วนประกอบ สอง อันต้องประกอบนิดนึงนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง practical มากๆนะครับผมเพราะว่าสามารถใช้ได้กับ product หลากหลายรูปแบบนะครับผมมันต่อยังไงวะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็จะงงๆนิดนึงนะครับ วิธีการประกอบนะครับก็คือใส่เข้าไปตรงๆแล้วค่อยบิดนะครับผมเลือกเลยว่าเราจะใช้ความกว้างแค่ไหนนะครับผมถ้าใส่แค่ สามสิบห้า พี ที เนี่ยคิดว่าน่าจะล็อกแรก ๆ ก็ได้แล้วนะครับผมวางลงไปนะครับผมมันจะค่อนข้างแข็งแรงนะ ดูก๊อกแก๊กแต่ว่าแข็งแรงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่กับตัว magnetic card case นะครับโอ้นี่ไงสวยงามผมว่าเอียงกำลังดีนะครับผมเอ้ยแข็งแรงกว่า tripod แบบแบรนด์อื่นๆอีกนะครับผมค่อนข้างแข็งแรง แล้วเขาบอกว่าสามารถใส่ได้หลายอย่างนะครับผมอันนี้เป็น magnetic card case นะครับผมแล้วก็มาลอง mini snap กัน mini snap นะครับผมไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ตาม ใส่ได้เหมือนกันเลยนะครับนอกจากแบบนั้นแล้วนะครับผมอันไหนที่เป็น deck นะครับผมอันนี้คือ deck โปเกมอนนะก็สามารถเฮ้ยเนี่ยนะครับก็สามารถโชว์ได้ยก deck กันเลยทีเดียวนะครับผมผมว่าถ้าวางใส่ตู้เนี่ยแล้วก็จะ battle กับใครนะครับเลือกโปเกมอนที่คุณชอบหยิบขึ้นมาได้เลยเอ้ยน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้มันปรับได้เป็นแรกแบรนด์แรกแบรนด์เดียวนะครับที่สามารถปรับได้แล้วก็แข็งแรงนะครับผมเพราะว่าจริงๆนะอันนี้แข็งแรงกว่า tripod อะใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น magnetic หรือว่า top loader กี่ พี เนี่ยก็สามารถปรับ adapt ได้นะครับผมตัวนี้น่าสนใจมากๆ แล้วก็ราคาดีมากๆนะครับผมตกชิ้นหนึ่งเนี่ยที่ราคาเพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับและนี่ก็คือ slider stand ของ Ultimate Guard นั่นเองนะครับผมมาสรุปคะแนนกันเลยดีกว่า ข้อดีของเขานะครับผมสำหรับ slider stand นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือสามารถปรับได้นะครับผมก็ค่อนข้าง flexible กันเลยทีเดียวนะครับผมอย่างที่สองก็คือแข็งแรงกว่าที่คิดนะครับอย่างที่สามนะครับผมก็คือสวยงามไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองนะครับผมหรือว่า product ที่วางบน stand นี้แล้วเนี่ยก็เพิ่ม value ของเขาขึ้นมาให้ได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือใช้กับ product แบบไหนก็ได้ ใช้ได้หลายอย่างซึ่ง flexible มากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมมาถึงข้อสังเกตกันบ้างนะครับผมข้อสังเกตอย่างแรกก็คือมันต้องประกอบเนาะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะดูแบบทำไม่ค่อยเป็นหรือว่ามันดูกิ๊กก๊อกนะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งนี่ก็คือข้อสังเกตเพียงข้อเดียวของ slider stand ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าราคาดีมากๆ สามสิบ บาทเท่านั้นเองสำหรับตัวนี้นะครับผมรับคะแนนกันไปเลยที่ ห้า ดาวเต็มครับผม มาต่อที่ Mass Product อีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งก็คือ Deck Case แบบ พี พี หรือว่าพลาสติกคุณภาพสูงนั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้เนี่ยมาเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับผมตัวเลขที่เพิ่มมาเล็กน้อยเนี่ยทำอะไรได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจุการ์ดนะครับผมสำหรับ Single Sleeve เนี่ยจะจุได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ใบนะครับผม Double Sleeve จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ใบนะครับผมอันนี้ Inner นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Inner แบบ Sealable เนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ใบ และสุดท้าย Triple Sleeve ได้เลยเนี่ยมากถึงเกือบ หนึ่งร้อย ใบกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้เนี่ยใครที่เล่นโปเกมอนเนี่ยก็จะสามารถใส่ได้สอง deck นะครับผมเนื่องจากมีที่คั่นนะครับผมคุณจะใส่สอง deck ก็ได้ แล้วก็ใส่พวก Dice Tray ไว้ข้างในนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวใครเล่น Magic the Gathering นะครับผมแล้วก็ใช้เป็น Triple Sleeve นะครับผมหรือว่าเป็น Inner แบบ Sealable เนี่ยก็สามารถจุได้พร้อมกับ Commander กันเลยนะครับและเช่นเคยครับก็สามารถใส่ Mini Snap ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง practical มากกันเลยทีเดียวสำหรับ Deck Case หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับผมสรุปคะแนนกันเลยดีกว่า ข้อดีของเขานะครับผมเป็นไซส์ใหม่เป็นแค่แบรนด์เดียวเท่านั้นนะครับผมข้อดีที่ สอง ก็คือเป็น พี พี คุณภาพสูงจาก Ultimate Guard อีกแล้วนะครับผมต่อไปข้อสังเกตก็คือไซส์มันนี่แหละครับค่อนข้างใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ storage แบบไหนได้บ้างนะครับผมแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างนึงก็คือราคาที่เพิ่มมาเล็กน้อยนะครับผมจาก หนึ่งร้อย กว่าบาทเนี่ยตอนนี้ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมซึ่งอาจจะสูงกว่า deck case ทั่วไปบางคนเขาไปเลือกไซส์แปดสิบสอง อันดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็ยังคุ้มค่าน่าสนใจอยู่สำหรับตัวนี้รับไปที่ สี่ ดาวครับ แล้วก็มาถึงการอัปเดตของ Product ที่ restock กลับมาใหม่แล้วนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือ Twin Flip and Tray ไซส์สองร้อยนะครับผมด้านละหนึ่งร้อยเนี่ยไซส์ปกตินะครับที่เคยออกมาแล้ว กลับมาให้เลือกกันถึง หก สีนะครับผมใครยังไม่มีเนี่ยไปกดกันได้เลยนะครับผมใน Shoppee NX Gallery หรือว่าตามหน้าร้านทั้ง สอง สาขานะครับผมตัวนี้เนี่ยรับรองคุณภาพนะครับดีมากๆใช้คุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็ Zip Folio Sino Skin นะครับผมมาทั้ง สอง ไซส์เลยทั้ง เก้า ช่องแล้วก็ สิบสอง ช่องหรือว่า สิบแปด กับ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นซิปที่ดีที่สุดกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ใครยังไม่ดูรีวิวไปดูกันได้นะครับผมคะแนนเต็มกันเลยนะครับตัวนี้กลับมาให้เลือกแล้วทั้งสองไซส์มีหลายสีนะครับผมรีบกดกันหน่อยจำนวนจำกัดนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมน้องใหม่แบบไส้แฟ้มแบบเป็นแพ็คนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับผมใครเป็นสาย clean clean นะครับผมใครที่เป็นสายไอดอลเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกใจมากๆเป็นหนึ่งในไส้แฟ้มที่ดีที่สุดกันเลยทีเดียวนะครับผมและนี่ก็คือการ กลับมาของ Ultimate Guard อย่างเต็มที่ในกลางปีนี้นะครับผมหวังว่าหลายๆคนจะชอบกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว product กลางปีนี้นะครับผมน่าจะจุใจหลาย ๆ ท่านกันเลยทีเดียวนะครับใครที่ยังไม่เคยได้สัมผัส Ultimate Guard แบบตัวเป็นๆนะครับผมสามารถมาลองได้นะครับที่ N X Gallery สาขาลาดพร้าว เจ็ดสิบแปด บี ที เอส อารี และเร็วๆนี้ที่ บี ที เอส พระโขนงนะครับรับรองว่าคุณต้องถูกใจมากแน่ๆ แล้วก็สำหรับคนที่รอสินค้าเก่า restock นะครับผมพวกเรากลับมาแล้ว ใครที่ยังไม่มีรีบกดกันนะครับผมสามารถกดได้ที่ไหนบน Shoppee N X Gallery เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้เราเป็น guideline ให้ทุกท่านนะครับผมใครจะชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมอยู่ที่ตัวคุณนะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมแล้วก็จะฝากคอนเทนต์ดีๆอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ